บทที่ 51 หลังจากออกจากโกดังแล้ว หนานกงเย่รีบบอกอี้เหมย อี้เหมยไปบอกนายหญิงรองว่าฉันมีความคิดอื่นในการตกแต่งห้องโถงดอกไม้ ฉันจะคิดอย่างรอบคอบคืนนี้ ค่ะ อี้เหมยรับคำสั่งและจากไป หนานกงเย่จงใจแสดงความสามารถของเธอต่อหน้าอี้เหมยและชุยเอ๋อในครั้งนี้ ประการแรกเป็นการทำให้พวกเขาตกใจ และทำให้พวกเขารู้ว่าเธอมีหนทางที่จะรู้และไม่กล้าที่จะคิดแปรพัก ประการที่สองก็คือจากนี้ไปการทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเองก็จะสะดวกยิ่งขึ้น เธอคอยเอาใจใส่กับการแสดงออกของเด็กสาวทั้งสอง และเห็นว่าพวกเธอตกใจและหวาดกลัวในตอนแรก แต่ไม่นานก็สงบลง และการแสดงออกของพวกเธอก็แสดงความเคารพเธอมากขึ้นเรื่อยๆ ชุยเอ๋อกลับไปที่โม่จูหยวนก่อน หนานกงเย่พาชุยเอ๋อกลับไปที่โม่จูหยวน ในขณะที่ความทรงจำของเธอยังชัดเจน เธอรีบเขียนคำสองสามบรรทัดลงบนกระดาษ จากนั้นจึงหยิบกระดาษวาดรูปออกมาแล้วเขียนลงบนนั้น2 วันต่อมา หลังจากที่หนานกงเย่เรียนจบและรับประทานอาหารกลางวัน เธอก็ไปเฉียนหยุนหยวนเพื่อพบกับนางหลินอีกครั้ง นอกเหนือจากการให้ยาต้มแก่หลินแล้วเธอยังได้นำม้วนภาพวาดมาเป็นพิเศษ ท่านแม่ หลังจากที่นางหลินดื่มยาต้มแล้ว หนานกงเย่ก็หยิบภาพวาดออกมาและคลี่มันออก ช่วยมาดูภาพนี้สิ นางหลินจำได้ทันทีว่าภาพวาดที่หนานกงเย่วาดนั้นคือห้องโถงหลงอัน ที่มีการตกแต่งในอีกแนวทาง ดวงตาของเธอเป็นประกาย เธอหยิบภาพวาดขึ้นมาและมองดูอย่างระมัดระวัง ยิ่งเธอมองมันมากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งพยักหน้ามากพอใจมากขึ้นเท่านั้น เมื่อเห็นเช่นนี้หนานกงเย่ก็อธิบายว่า ท่านแม่ หลังจากที่ฉันไปโกดังเมื่อวันก่อน ฉันเห็นของสะสมมากมายในบ้าน ฉันเลยคิดว่าเราควรเปลี่ยนรูปแบบการตกแต่งห้องดอกไม้ใหม่ ตระกูลหนานกงเราอยู่ห่างจากเมืองหลวงมาหลายปี และตอนนี้ในช่วงเริ่มต้นของการกลับมาครั้งแรก ก็ไม่ควรยิ่งใหญ่เกินไป แต่ควรสะท้อนถึงความสูงส่งของตระกูลเรา นางหลินคิดอยู่ครู่หนึ่งและแน่นอน ตอนนี้ห้องโถงดอกไม้เต็มไปด้วยของสะสมอันทรงคุณค่ามากมาย แม้ว่าจะมีมากมาย แต่ดูเหมือนว่าเธอจะจริงจังกับเรื่องนี้มากเกินไป เมื่อเธอคิดเกี่ยวกับมันและดูภาพของหนานกงเย่อีกครั้ง เธอรู้สึกว่าการออกแบบของลูกสาวเธอยอดเยี่ยมมาก หากเธอทำตามนี้ มันจะทำให้ตระกูลหนานกงงดูสง่างาม เธอตัดสินใจอย่างรวดเร็วและพยักหน้าอย่างเด็ดเดี่ยว อาเย่ทำตามที่เธอต้องการเถอะ ท่านแม่โปรดทิ้งทุกอย่างไว้เป็นหน้าที่ของเย่เอ๋อ หนานกงเย่ยิ้มอย่างมีความสุขและพูดว่า ท่านแม่ไม่ต้องกังวล เย่เอ๋อจะทำภารกิจของเธอ ให้สำเร็จอย่างแน่นอน หนานกงเย่เดินนำสาวใช้จากลานเฉียนหยุนและลานโม่จูไปทำการตกแต่งห้องใหม่ โดยเริ่มที่ห้องดอกไม้ ของตกแต่งส่วนใหญ่รวมทั้งของปลอมด้วยก็ถูกส่งคืนไปที่โกดังแล้ว เธอก็สั่งแจกันและเครื่องประดับชุดใหม่จากโกดังตามคำสั่งของเธอเอง แต่ละชิ้นเป็นสินค้าของแท้ที่เธอคัดสรรมาอย่างดี และเธอก็ตกแต่งหอดอกไม้ใหม่ทั้งหมด แรงผลักดันของเธอรุนแรงมาก จนเกือบทั้งคฤหาสน์หนานกงตื่นตระหนก ทุกคนรู้ว่านายหญิงรองทิ้งการตกแต่งห้องโถงดอกไม้ไว้กับคุณหนูสามที่ยังเด็ก แต่มีความคิดที่ยิ่งใหญ่ ดังนั้นเธอจึงละทิ้งสิ่งเดิมไปและตกแต่งใหม่ทั้งหมด พวกคนรับใช้กำลังคุยกันเรื่องนี้อยู่พักหนึ่ง และต้องการดูว่าคุณหนูสามสามารถเล่นกลอุบายอะไรได้บ้าง แน่นอนว่านางเจ้านางห่วงและคนอื่นๆ ก็ได้ยินเกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้เช่นกัน นางห่วงถึงกับไปคุยกับนางเจ้า พี่สะใภ้คุณเห็นว่าพี่สะใภ้คนที่สองตามใจเด็กเกินไป จนปล่อยให้อาเย่สร้างปัญหาหรือไม่ งานวันเกิดของท่านแม่ครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆ นางเจ้าเหลือบมองนางห่วง และรู้ดีว่านางห่วงกำลังคิดอะไรอยู่ พี่ชายและน้องสาวสองคนนี้ไม่มีความสามารถ และโลภมากพอๆกับหมาจิ้งจอก นางเจ้าดูเหมือนจะยิ้ม แต่พูดเบาๆ ทำไมสะใภ้สามไม่ไปกับฉันที่ห้องโถงหลงอันเพื่อดูหน่อยสิ พวกเขาทั้งสองจึงเดินไปที่ห้องโถงดอกไม้ของห้องโถงหลงอัน และคราวนี้ห้องโถงดอกไม้ได้รับการตกแต่งใหม่เรียบร้อยแล้ว ระหว่างทางแม้ว่านางห่วงจะแสร้งทำเป็นสงบ แต่เธอก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย เมื่อนึกถึงของสะสมที่เธอเปลี่ยนมา ด้วยสายตาของนางเจ้า เธอจะมองเห็นหรือไม่ ป้าสะใภ้ใหญ่อาสะใภ้สาม หนานกงเย่ทักทายพวกเธอทันทีที่เห็น คุณมาถึงทันเวลาพอดี ช่วยเย่เอ๋อดูว่าแผนผังของห้องโถงดอกไม้นี้ว่าต้องเพิ่มเติมอะไรหรือไม่ เธอแสร้งทำเป็นแปลกใจ แต่เธอก็คิดในใจว่าในที่สุดพวกเธอก็มา เธอคิดเรื่องนี้มา2 วันแล้ว บ่าวธรรมดาย่อมไม่กล้าที่จะเปลี่ยนของสะสมในโกดัง พวกเขาคงไม่มีโอกาสเช่นนั้น เว้นแต่จะมีนางเจ้าหรือนางห่วงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นางหลินก็สังเกตเห็นนางเจ้าและนางห่วง เมื่อเธอให้คำแนะนำกับสาวใช้ข้างๆแล้วขึ้นไปทักทายพวกเธอด้วยรอยยิ้ม พี่สะใภ้และสะใภ้สามก็อยู่ที่นี่ด้วย โปรดช่วยฉันและอาเย่ ดูว่ายังขาดตกบกพร่องในสิ่งใดหรือไม่ สะใภ้รองและอาเย่ ไม่ต้องถ่อมตัวเกินไป นางเจ้าพูดด้วยรอยยิ้มขณะมองดูบริเวณโดยรอบอย่างระมัดระวัง ห้องโถงดอกไม้ยังคงเป็นห้องโถงดอกไม้แห่งนี้ ไม่สามารถพูดได้ว่าสวยงามเป็นพิเศษ แต่ดูสงบและสง่างาม เรียบง่ายแต่สูงส่ง ห้องโถงดอกไม้ทั้งหมดตกแต่งด้วยทีมกล้วยไม้ ม้วนรูปภาพแจกันขนาดใหญ่และขนาดเล็ก กิ่งดอกไม้ในแจกัน เครื่องเผากำยาน และแม้แต่กล้วยไม้แกะสลักและโต๊ะ ล้วนเกี่ยวข้องกับกล้วยไม้ ถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบ สง่างามและสวยงาม ทำให้ยากต่อการติติง คนดีก็เหมือนกล้วยไม้ แม้จากไปแล้วก็ยังมีกลิ่นหอม8คำนี้ปรากฏขึ้นในใจของนางเจ้า ผู้เฒ่าที่จากไปนานแล้ว ต่างรับคำชมจากคนทั้งแผ่นดินถึงประโยคนี้เมื่อยังมีชีวิตอยู่ ดังนั้นกล้วยไม้จึงกลายมาเป็นสัญลักษณ์ของตระกูลหนานกง ปัจจุบันตระกูลหนานกงจากเมืองหลวงไปหลายปี ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขากับเพื่อนเก่าในครอบครัวไม่เป็นที่แน่ชัด การใช้คำว่ากล้วยไม้ชวนให้นึกถึงมิตรภาพในอดีต ดังนั้นคำนี้ทั้งละเอียดอ่อนและมหัศจรรย์จริงๆเมื่อนึกถึงข่าวลือที่แพร่สะพัดในคฤหาสน์ นางเจ้าก็อดไม่ได้ที่จะมองไปที่หนานกงเย่ และคิดกับตัวเองว่า นี่อาเย่เป็นคนจัดเตรียมเองหรือ หรือบางทีนางหลินกำลังสร้างแรงผลักดันให้กับลูกสาวของเธอเอง แม้ว่าเธอจะคิดสิ่งนี้อยู่ในใจ แต่เธอก็ยังคงสงบนิ่งและพูดว่า น้องสะใภ้รอง อาเย่ ห้องโถงดอกไม้นี้ตกแต่งได้อย่างดีจริงๆแม้ว่าถ้าเป็นฉัน ฉันก็คงทำออกมาได้ไม่ดีเช่นนี้ เธอพูดเต็มไปด้วยอารมณ์ชื่นชม นางหลินอดไม่ได้ที่จะยินดีกับลูกสาวด้วยคำพูดที่ใจดี และอดยิ้มบนริมฝีปากไม่ได้ แต่นางห่วงไม่ได้สนใจการตกแต่งเลย แต่เธอกำฝ่ามือไว้แน่น หลังจากมองไปรอบๆเธอก็ตระหนักว่าสิ่งของทุกชิ้นในห้องโถงดอกไม้นี้ล้วนเป็นของแท้ และไม่มีสักชิ้นที่เป็นของปลอม นางหลินโชคดีจริงๆหรืออาจเป็นเพราะว่า พวกมันถูกค้นพบแล้ว ยิ่งนางห่วงคิดถึงเรื่องนี้มากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งกลัวมากขึ้นเท่านั้น เธอจะทำอย่างไรดีถ้าเธอถูกค้นพบจริงๆถ้านางหลินรายงานเรื่องนี้ให้ท่านแม่ทราบ เธอควรทำอย่างไรดี หัวใจของนางห่วงดูเหมือนจะถูกภูเขาลูกใหญ่กดทับ หนักมากจนเธอหายใจไม่ออก ภายนอกดูเหมือนพวกเธอจะเข้ากันได้ดี แต่จริงๆแล้วพวกเขามีความคิดที่แตกต่างออกไป หลังจากยืนได้สักพัก นางเจ้าและนางห่วง ก็จากไปพร้อมกัน หนานกงเย่มองไปที่คนสองคนที่จากไป และเยาะเย้ยในใจของเธอ อี้เหมยและชุยเอ๋อกระซิบคำสองสามคำ หากการตัดสินของเธอถูกต้อง หากหนึ่งในนางเจ้าหรือนางฮวงแอบโอนของสะสมหลายชิ้นในโกดัง เธอคนนั้นจะพบว่าไม่มีของปลอมแม้แต่ชิ้นเดียวในห้องโถงดอกไม้ในขณะนี้ และเธอคนนั้นจะต้องมีการดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งอย่างแน่นอน หนานกงเย่เชื่อว่าแผนในการล่องูออกจากถ้ำจะเผยให้เห็นคนเบื้องหลังอย่างแน่นอน บทที่ 52 นางห่วงและสาวใช้ของเธออี้หลิง กลับไปที่ลานหลานชาน และรีบขอให้อี้หลิงเรียกพี่เลี้ยงฝาง ป้าฝาง นางห่วงรู้สึกราวกับว่าเธอได้เห็นผู้ช่วยให้รอดเมื่อเห็นพี่เลี้ยงฝาง เธอจับมือของป้าฝางแล้วพูดอย่างเร่งด่วนว่า มันจบลงแล้วมันจบลงแล้ว พวกเขาคงรู้แล้ว มีความตื่นตระหนกเล็กน้อย เสียงของเธอสั่นเทา ป้าฝางตบเธออย่างปลอบโยน นายหญิงสามเกิดอะไรขึ้น นางฮวงรีบบอกเธอถึงสิ่งที่เธอเพิ่งเห็นและได้ยินในห้องโถงดอกไม้ของหรงอัน และในที่สุดก็พูดด้วยความตื่นตระหนก นางหลินย้ายมันมาจากโกดัง มีของมากมาย แต่ไม่มีของปลอมเลยสักชิ้นที่ถูกเลือก นี่ต้องไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ นางหลินและลูกสาวของเธอต้องค้นพบอะไรบางอย่างแน่ แม้ว่าในตอนนั้นจะสับเปลี่ยนเพียงไม่กี่ชิ้นก็ตาม เธอคิดในตอนนั้นเนื่องจาก พวกเขาต้องไว้ทุกข์เพื่อความกตัญญูเป็นเวลา3 ปี พวกเขาจึงไม่ต้องการสิ่งของเหล่านั้นอย่างแน่นอน เธอจึงเปลี่ยนของบางส่วนเพื่อไปแลกเป็นเงินส่วนตัว ตามที่เธอคาดไว้คฤหาสน์หนานกงไม่เคยจัดงานเลี้ยงใหญ่ๆเลยในช่วง3 ปีที่ผ่านมา ดังนั้นมันจึงถูกซ่อนไว้ได้สำเร็จจนกระทั่งบัดนี้ แต่เธอไม่เคยคาดหวังว่าวันนี้ งานเลี้ยงจะเกิดขึ้นอีกครั้ง นางฮวงกำลังตื่นตระหนกในเวลานี้ จิตใจของเธอว่างเปล่า และความฉลาดตามปกติของเธอก็หายไป เธอจับพี่เลี้ยงฝางไว้แน่นราวกับว่าเธอเป็นฟางช่วยชีวิตของเธอได้ นายหญิงสาม เหตุใดคุณถึงตื่นตระหนก ให้คนอื่นเห็นเบาะแสก่อน ป้าฝางยังคงสงบ แม้ว่าพวกเขาจะรู้แต่พวกเขาก็ไม่มีหลักฐาน ดูเหมือนว่าเธอจะคิดอะไรบางอย่างอยู่ และโบกมือให้อี้หลิง นายหญิงรองเพิ่งเปลี่ยนของตกแต่งในห้องโถงดอกไม้ไม่ใช่หรือ ไปที่โกดังแล้วถามว่าก่อนหน้านี้มีของอะไรที่ส่งกลับมาบ้าง ใช่ นางห่วงค่อยๆสงบลง และหลังจากพิจารณาอย่างรอบคอบถึงสิ่งที่พี่เลี้ยงฝางพูด เธอก็เข้าใจความหมายที่เธอหมายถึง พี่เลี้ยงฝางคุณคิดว่า พี่เลี้ยงฝางยิ้มเจ้าเล่ห์เดี๋ยวก่อน เราจะได้รู้เมื่ออี้หลิงกลับมาแล้ว อี้หลิงรีบจัดการอย่างรวดเร็วและไม่นานก็กลับมาจากด้วยอาการเหนื่อยหอบ และยื่นบันทึกให้นางห่วงและป้าฝาง แจกัน10อรหันต์ตั้งพื้นฤดูหนาวเคลือบสี เธอพบมันจริงๆเมื่อนางฮวงเห็นมันเธอก็ตื่นตระหนกอีกครั้ง และมองไปที่ป้าฝางด้วยความสูญเสีย แต่ป้าฝางก็ยิ้มทันทีและพูดอย่างชั่วร้าย นายหญิงสามเรื่องนั้นจบลงแล้ว ทำไมเราไม่เริ่มขั้นตอนแรกและรายงานเรื่องนี้ต่อนายหญิงผู้เฒ่า และตำหนิเรื่องทั้งหมดให้เป็นความผิดของนายหญิงหลิน ม่านตาของนางฮวงหดตัวลงอย่างกระทันหัน และเธอคิดว่ามันเป็นไปได้ จากนั้นพยักหน้าช้าๆโดยมีแสงสีดำอันชั่วร้ายแวบเข้ามาในดวงตาของเธอ เธอบอกตัวเองในใจว่า ถ้าคุณไม่ทำเพื่อตัวเอง คุณจะถูกสวรรค์และโลกลงโทษ ตอนนี้สิ่งต่างๆได้พัฒนามาถึงจุดนี้แล้ว คุณไม่สามารถตำหนิฉันได้ และฉันต้องทำเช่นนี้ เธอจัดเสื้อผ้าให้เรียบร้อยและกำลังจะออกเดินทาง เมื่อสาวใช้ตัวน้อยมารายงาน คุณหนูสาม คุณหนูสามมาที่นี่เพื่อพบนายหญิง นางห่วงและป้าฝางมองหน้ากันด้วยความตกใจและสงสัย พวกเขาติดตามนางหวางและพูดอย่างเร่งรีบ โปรดเชิญคุณหนูสามไปที่ห้องหลัก นางห่วงยืดเสื้อผ้าของเธอ แล้วไปที่ห้องหลักพร้อมกับอี้หลิงเพื่อพบกับหนานกงเย่ อาสะใภ้สาม เมื่อเห็นนางห่วง หนานกงเย่ลุกขึ้นจากเก้าอี้ด้วยความตื่นตระหนก และมองไปที่อี้หลิงด้านหลังนางห่วงด้วยความลังเลเล็กน้อย อาสะใภ้สามคุณช่วยให้อี้หลิงออกไปก่อนได้ไหม เย่เอ๋อมีบางอย่างที่อยากจะบอกคุณ นางฮวงมองไปที่ใบหน้าที่เป็นกังวลและตื่นตระหนกของหนานกงเย่ เธอรู้สึกสับสนมากยิ่งขึ้น ตอนนี้อาเย่ควรอยู่ในห้องโถงดอกไม้ของห้องโถงหลงอันไม่ใช่หรือ ทำไมเธอถึงมาที่นี่กระทันหัน ถึงกระนั้นเธอก็ยังโบกมือให้อี้หลิงที่อยู่ข้างๆเธอถอยออกไปก่อน โดยอยากรู้ว่าหนานกงเย่จะพูดอะไร เมื่อเห็นอี้หลิงถอยออกไป หนานกงเย่ก็ก้าวไปข้างหน้า2-3 ก้าว ลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วถามว่า อาสะใภ้สาม ช่วงนี้คุณไปที่โกดังหรือเปล่า หัวใจของนางฮวงเต้นรัว และเธอก็คิดกับตัวเองว่า เป็นไปได้ไหม ที่พวกเขายังอยากจะทำให้น้ำขุ่น และเกี่ยวข้องมาถึงตัวเธอ โชคดีที่เธอระวังตัวไว้แล้ว เธออดไม่ได้ที่จะยิ้มกับตัวเองและพูดว่า ช่วงนี้ฉันยุ่งอยู่กับการหาของ ฉันยังไม่ได้ไปโกดังเลย เกิดอะไรขึ้น อาสะใภ้สาม ดูเหมือนหนานกงเย่ยิ่งตื่นตระหนก เธอคว้าแขนของนางหวางด้วยความสับสน ใบหน้าเล็กๆของเธอย่นและดูเหมือนว่าเธอกำลังจะร้องไห้ ครั้งนี้คุณจะต้องช่วยแม่ของฉัน หัวใจของนางฮวงเต้นรัว และเธอก็รีบถาม อาเย่คุณเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น เธอมีบางอย่างอยู่ในใจ และมีสัญญาณของความกังวลใจอยู่ในน้ำเสียงของเธอ หนานกงเย่ไม่พลาดอารมณ์อันละเอียดอ่อนของนางฮวง นับตั้งแต่นางฮวงส่งอี้หลิงไปที่โกดังเพื่อตรวจสอบ โดยพื้นฐานแล้วนางฮวงเป็นผู้รับผิดชอบในการขนย้ายสินค้าในโกดัง พฤติกรรมของนางฮวงในขณะนี้ ทำให้หนานกงเย่แน่ใจมากขึ้นในความคิดของตัวเอง ถ้านางฮวงเป็นปกติ และเห็นตัวเธอตื่นตระหนก ปฏิกิริยาแรกของนางฮวงคงจะเป็นการยินดีกับความโชคร้ายของเธอ แทนที่จะกังวลมากอย่างนี้ แม้ว่าเธอจะเยาะเย้ยอยู่ในใจ แต่ใบหน้าของเธอยังคงดูเหมือนกำลังจะร้องไห้ และเธอก็พูดอย่างรุนแรง อาสะใภ้สาม แม่ของฉันค้นพบว่าของสะสมล้ำค่าหลายชิ้นในโกดัง ถูกขโมยและถูกแทนที่ด้วยของปลอม อาสะใภ้สามรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้หรือไม่ และเราควรทำอย่างไรดี นางฮวงตกใจมาก เมื่อถูกเปิดเผยว่าของสะสมถูกเปลี่ยนไปแล้ว แต่เมื่อพิจารณาจากรูปลักษณ์ของหนานกงเย่ เธอคงไม่รู้ว่าของสะสมนั้นถูกสับเปลี่ยนโดยเธอ ตรงกันข้าม เธอต้องการขอร้องให้ช่วย เมื่อคิดถึงสิ่งนี้นางฮวงก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก โชคดีที่เธอไม่สงสัยในตัวเอง แต่เป็นว่า คนไร้ประโยชน์อย่างนางหลิน จะรู้ว่าของสะสมนั้นถูกสับเปลี่ยนได้อย่างไร นางฮวงยังแซงทำเป็นกังวล และรีบซ่อนความสุขไว้ในดวงตาของเธออย่างระมัดระวัง และพูดอย่างเร่งรีบ อาเย่คุณแน่ใจเหรอ เราควรทำอย่างไรดี ของสะสมเหล่านั้นล้วนมีคุณค่า และได้รับการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นโดยบรรพบุรุษของเรา สะสมมาหลายปีแต่ตอนนี้ถูกแทนที่ด้วยของปลอม นี่เป็นสิ่งที่น่าตกใจมาก เมื่อเห็นนางฮวงทำตัววิตกกังวลหนักกว่าตัวเอง หนานกงเย่ก็แอบกลอกตา แต่เงยหน้าขึ้นมองทั้งน้ำตา เย่เอ๋ยอยากให้อาสะใภ้สามแนะนำ ในตอนแรกแม่ของฉันอยากเล่าให้ท่านย่าและป้าสะใภ้ฟังเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่แม่ของฉันรู้สึกว่าของปลอมเหล่านี้ได้ผ่านมือเธอไปแล้ว หากถูกติดตามเรื่อง เธอจะไม่สามารถอธิบายได้ และคงยากจะหนีจากความเคลือบแคลงใจในที่สุด นางฮวงก็พูดแบบนั้นในใจ เธอมีความสุขมากแต่แซงทำเป็นเศร้าแล้วพูดว่า ก็ใช่ แต่เราควรทำอย่างไรดี หนานกงเย่ที่อยู่ตรงข้ามเช็ดน้ำตาด้วยผ้าเช็ดหน้าแล้วพูดว่า อาสะใภ้สามตอนนี้คุณเป็นคนเดียวแล้วที่พึ่งพาได้ ฉันมีวิธีทำให้ของปลอมเป็นของจริงและก่อนเรื่องนี้จะเปิดเผย แม่ของฉันขอให้ฉันมาหาคุณเป็นพิเศษในวันนี้ เพียงหวังว่าอาสะใภ้จะช่วยปกปิดมันไว้แค่ไม่กี่วัน โชคดีที่ของสะสมเพียงไม่กี่ชิ้นที่ถูกสับเปลี่ยน ถ้าอาสะใภ้สามสามารถช่วยได้ แม่ของฉันจะให้ของขวัญขอบคุณคุณอย่างแน่นอน ในเวลานี้นางฮวงกำลังหัวเราะอยู่ในใจ เธอไม่ได้คาดหวังว่านางหลินไม่เพียงแต่จะพบว่าเธอต้องรับผิดชอบในการสับเปลี่ยนของสะสมเท่านั้น แต่ยังขอให้ลูกสาวมาขอให้เธอช่วยปกปิดไว้ไม่กี่วัน และสัญญาว่าจะมอบเงินให้เธอในภายหลัง